อากาสบายดีวิรุ่น,สา,านสาวจะมีเสื้อใส่ดาวังคาขงทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับซองเพชรแลวมันก่อข่เพชรแล้วันนี้อาก็ศจะพาทุกคนมาส่องสาวในแอปด็กอกอีกแล้วก็คือเห็นว่าเราเป็นตะแพง่เราเป็นตะแยงอืมก็คือเรารงามแท้ก็เลยทีมาส่องเราอืมกะแบบกะคืออุบมีแนวสีเว้าความบบมีแนวสีบรรยายความงามของเราเนี่ย ความน่าหักคมเป็นตะแพงเขาก็เลยสิมาส่องอีกคนเป็นอีพีสองเออกะอือเป็นงบันลยแล้วก็นี่กเฮากะที่มัเลือกคลิปเออมาเลือกคลิปว่าเฮาสิเลือกเบิ่งคลิปใดอือก็คือคลิปนี้เป็นตะแพงแห้ง เบ้ยากมีหักรามการจากลานอีกแล้วซ่าเบยร์มีค่ะเฮ้ยมีมีแต่คนทำงานนะคนลาวเนี่ยเออคนลาวมีแต่คนงาม เฮากรกบะเบิ่งดนเนาะย่านคลิปเฮาติลิกสิ์เอาเอาก็เอ้ยไปเบิ่งลิปต่อไปต่อไป Wow wow <laughs> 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 ยโอ้ออยโคตรฮักอยาหวานเอาโซนและโซน

อย่าเสื้ยกรีบออพีิอ๋อ ไิดไปม่ไคิดไปไมไคิไปม่้คิดไปไมเออเยมเบิ้งคีพังเรื่องลน่าสรสี่สิบสามนักสี่สิบสามตกต้นละขุมมินมันมันเป็นคนขาใหญ่มันคนอ้วบ โมเมนต์คุณทช่นมมันคืออติลกระติโอ้ยไอตัวเล็กของเ้าโตเต็มไวที่ผ่านมานี่ยพูดจริงครินโคตรงาม <c oughs> เด็กผีสับโอ้่อยเสียนมันอยู่อยู่ไหนคอยัเสียนมันอยู่อยู่ไหนเด็กผีสับคอยกับเซียนมันอยู่อยู่ไหนเออเราก็หมักมันอยู่เราก็เป็นเด็กผีก็อยเลยอืมคือเทพเจ้าว้าว เขาไม่อยู่น้ากันไหบ่ถาเจกุศนีพอไปนําเกอแล้วาา w h องมันนาก็ชอมันนาไม่รู้ก่ดิเลกสิตยาดน้อการจาบเก่า ก็พอสมนี่แหละสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามถ้าไปว่าหมักกระดิ่งไลค์โจ้ไปสมนี่แล้วนะแบบเบิร์กไลฟ์พวกกย่งตีกระดิ่งกระดิแล้วมันสียากเออกล้าแบบเขากะสิม่วงขาวก็ทุกคนนะเออกับพุทติดตามเขากะสีหอดหลายคนเลยเนาะก็คือเก่าสิบสองคนกันยังในเดียวเออกับช่วยกันไปติดตามติดตามกันเนาะอืม 拜拜。Bye bye.